สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการตีตั๋วเที่ยวไทย รายการที่ทำให้คุณได้กิน เที่ยวช็อปทั่วไทยกับผม ยิมธีรเดชที่จังหวัดลำปางครับ
การเดินทางมาจังหวัดลำปางนั้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวนี้เนี่ยสะดวกสบายมากๆเลยนะครับเพราะว่าปัจจุบันครับการเดินทางของรถโดยสารประจำทางนั้นเนี่ยโอ้โหเรียกว่าสุดแสนจะสบายครับนั่งดูบัสทีวีเพลินๆนะครับอากาศเย็นแบบไม่ต้องเปิดแอร์เลยเพราะเขาบอกว่าลำปางหนาวมากๆโอ้โหเรียกว่านั่งแป๊บเดียวครับก็ถึงลำปางแล้วล่ะครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับดูน้องยิมสิครับเผลอแป๊บเดียวเองเนี่ยแอบไปนั่งรถม้าชมเมืองซะแล้วครับโอ้ย ปล่อยให้ผมและคุณผู้ชมเนี่ยนั่งงวยงงสงสัยกันอยู่นะครับว่าทำไมครับทำไมผมไม่เข้าใจครับมาที่ลำปางเนี่ยอย่างแรกที่เราต้องนึกถึงเนี่ยต้องเป็นรถม้าด้วยนะครับไหนคนก็บอกว่าโหลำปางหนาวมากผมก็ตั้งใจจะมาดูหิมะครับโอ้โหไม่มีเลยนะครับ มาทางนี้ครับคุณผู้ชมผมเนี่ยนะฮะไปแอบถามคุณลุงขี่ม้ามาแล้วครับท่านก็เลยเล่าให้เราฟังนะครับว่ารถม้าที่ลำปางนี่นะครับมีมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 แล้วล่ะครับคุณผู้ชมเริ่มจากมีการเชื่อมรางรถไฟเข้ามาที่จังหวัดลำปางครับสมัยก่อนนั้นเนี่ยนะฮะถือว่าจังหวัดลำปางเนี่ยเป็นประตูสู่ล้านนากันเลยทีเดียวเป็นศูนย์กลางการค้าการคมนาคมของภาคเหนือตอนบนนะครับของทุกสิ่งทุกอย่างฮะที่มาจากกรุงเทพเนี่ยก็ต้องมาลงที่จังหวัดลำปางก่อนที่จะส่งต่อกระจายไปยังจังหวัดต่างๆทางภาคเหนือนะครับคุณผู้ชมทำให้รถม้าเนี่ยนะครับมีความสำคัญในการขนส่งภายในจังหวัดตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลยทีเดียวครับจนถึงเมื่อปีพ.ศ. 2490 นะฮะก็ได้มีการก่อตั้งสมาคมล้อเลื่อนขึ้นครับเพื่อทำการจดทะเบียนรถม้าโอ้โหและก็ได้รับอนุญาตในปีพ.ศ. 2492 ครับถือว่าเป็นจังหวัดเดียวในประเทศไทยนะฮะที่มีการจดทะเบียนประเภทล้อครับจากวันนั้นนะฮะเวลาก็ผ่านมากว่า 90 ปีแล้วล่ะครับปัจจุบันนะครับรถม้านี่ก็ยังสร้างความคึกคักอยู่เช่นเดิมในจังหวัดลำปางนะครับแต่ว่ายกเลิกนะฮะไม่วิ่งส่งของขนสินค้าอะไรกันแล้วครับมาเป็นบริการนั่งรถม้าชมเมืองลำปางในถนนราคาก็รอบละ 150-200 บาทก็เรียกว่าไม่แพงกันเลยทีเดียวนะครับรถม้าเนี่ยจึงเป็นสัญลักษณ์แห่งการท่องเที่ยวของจังหวัดลำปางนั่นเองครับแล้วเขาบอกนะครับว่ามาลำปางไม่ได้นั่งรถม้าก็ เรียกว่ามาไม่ถึงกันเลยทีเดียวล่ะครับคุณลุงคนขับรถม้าชมเมืองยังบอกอีกด้วยนะครับว่าถึงแม้ว่าอาชีพนี้จะไม่เฟื่องฟูและก็มั่นคงเหมือนสมัยก่อนนะฮะแต่ว่าเจ้าของรถม้าและก็สารถีผู้ใช้บริการรถม้าเนี่ยหลายๆคนก็ยังคงยึดถือและก็สืบสานอาชีพนี้มาหลายชั่วอายุคนเลยล่ะครับเพื่อให้รถม้าเนี่ยยังคงอยู่คู่เมืองลำปางสืบไปครับ และเมื่อมาถึงลำปางแล้วทั้งทีนะครับหากไม่ได้แวะสักการะพระธาตุลำปางหลวงเนี่ยไม่ได้เลยนะครับคุณผู้ชมพระธาตุลำปางหลวงตั้งอยู่ในเขตตำบลลำปางหลวงอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางครับอยู่ห่างจากตัวเมืองลำปางก็ประมาณ18กิโลเมตรครับคุณผู้ชมวัดนี้นะครับตั้งอยู่บนเนินสูงที่มีการจัดวางผังและส่วนประกอบของวัดสมบูรณ์แบบที่สุดครับมีสิ่งก่อสร้างและสถาปัตยกรรมต่างๆที่เรียกว่าสวยงามมากๆครับไม่ว่าจะเป็นจิตรกรรมฝาผนังและประติมากรรมล้วนแล้วแต่งดงามทั้งสิ้นครับและที่สำคัญเลยนะครับพระธาตุลำปางหลวงแห่งนี้ยังเป็นโบราณสถานสำคัญของประเทศครับและเป็นวัดไม้ที่สมบูรณ์ที่สุดในประเทศอีกด้วยครับยิ่งคนที่เกิดปีฉลูด้วยแล้วเนี่ยนะครับคุณผู้ชมยังไงก็ต้องมาสักการะองค์พระธาตุละครับเพราะว่าที่นี่ถือว่าเป็นพระธาตุประจำปีฉลูด้วยครับสาเหตุที่เป็นพระธาตุประจำปีเกิดของคนปีฉลูก็เพราะว่าเริ่มสร้างในปีฉลูและก็เสร็จในปีฉลูเช่นกันครับซึ่งฐานพระธาตุนั้นเป็นบัวลูกแก้วส่วนองค์เป็นทรงกลมแบบล้านนาครับภายนอกบุด้วยทองจังโกยอดฉัตรทำด้วยทองคำมีลายสลักดุลเป็นลวดลายประจำยามแบบต่างๆครับลักษณะเจดีย์แบบนี้ได้ส่งอิทธิพลต่อพระธาตุหริปุญชัยและพระธาตุจอมทองภายในองค์พระเจดีย์นะครับก็จะบรรจุพระเกศาและพระอัฐิธาตุจากพระนลาฏข้างขวาพระสอด้านหน้าและด้านหลังนะครับรวมทั้งรั้วทองเหลืององค์พระธาตุมีรูกระสุนปืนที่หนานทิพย์ช้างยิงเท้ามหายศปรากฏอยู่ด้วยล่ะครับและหากท่านใดเกิดปีฉลูเนี่ยนะครับหรือว่าปีวัวนั่นเองอย่าลืมนะครับอย่าลืมนำวัวมาสักการะพระธาตุเพื่อสะเดาะเคราะห์และขอโชคลาภด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับสิ่งที่คุณผู้ชมจะได้เห็นต่อไปนี้เนี่ยนะครับบ้างก็บอกกันว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์บ้างก็บอกกันว่านี่คืออานุภาพแห่งความศักดิ์สิทธิ์ของพระธาตุลำปางหลวงแห่งนี้ครับนั่นก็คือเงาของพระธาตุลำปางหลวงปกติแล้วเนี่ยนะครับเมื่อวัตถุต้องกระทบแสงเงาของวัตถุนั้นจะเป็นสีดำอย่างที่เราเคยเห็นกันแต่เงาของพระธาตุลำปางหลวงนั้นนะครับกลับเห็นเป็นสีสันอย่างชัดเจนนับเป็นสิ่งที่น่ามหัศจรรย์จริงๆครับ ไหนๆก็มาถึงที่วัดพระธาตุลำปางหลวงทั้งทีที่ซึ่งเป็นที่เคารพของคนจังหวัดลำปางนะครับงั้นเราปล่อยให้น้องยิมเนี่ยได้สักการะพระธาตุลำปางหลวงกันสักหน่อยดีกว่าครับ หลังจากที่เราพาคุณผู้ชมไปนมัสการพระธาตุลำปางหลวงเพื่อเป็นสิริมงคลกันแล้วเนี่ยนะครับ <laughs> ตอนนี้ครับน้องยิมของเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปสถานที่เที่ยวแห่งหนึ่งครับเรียกว่าเป็นสถานที่เที่ยวแห่งใหม่ในจังหวัดลำปางตอนนี้นี่โอ้โหได้รับความนิยมฮอตฮิตมากๆเลยครับใครมาลำปางนะครับแหมต้องมาที่นี่ครับนั่นก็คือฟาร์มแกะฮักยูครับซึ่งฟาร์มแกะแห่งนี้นะครับก็อยู่ไม่ไกลจากวัดพระธาตุลำปางหลวงเลยละครับห่างจากตัวเมืองลำปางเนี่ยเพียงแค่15 กิโลเมตรเท่านั้นเองเป็นสถานที่ที่เรียกว่าโอ้โหตกแต่งสถานที่ได้น่ารักแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะใครที่ชอบถ่ายรูปเนี่ยพลาดไม่ได้เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีมุมเก๋ๆสวยๆไว้ให้เราแอคท่าโพสท่ากันเป็นสุดฤทธิ์เลยทีเดียวจุดเด่นของฮักยูนะฮะนี่อยู่ที่ป้ายขนาดใหญ่สีชมพูนี้ครับแม่กับวลีนี้สุดฮิตเลยทีเดียวที่เขาเขียนว่าลำปางหนาวมากโอ้ยตั้งเด่นนะฮะอยู่ในฟาร์มนอกจากที่เราจะได้สนุกสนานกับการให้อาหารแกะแล้วเนี่ยนะฮะถ่ายภาพแล้วเนี่ยนะครับโอ้โหที่นี่เนี่ยยังมีโซนร้านค้าที่เน้นผลิตภัณฑ์จากนมแกะครับคุณผู้ชมนมแกะโอ้ยเขาเรียกว่ามีนมแกะเป็นส่วนประกอบนะฮะสำหรับใครที่ต้องการซื้อของฝากนะครับโอ้โหก็สามารถเลือกซื้อเลือกหากันไปฝากกันได้นะฮะและที่สำคัญนะครับค่าเช่าไปให้อาหารแกะนั้นเนี่ยถูกแสนถูกครับเสียค่าใช้จ่ายเพียงแค่20 บาทเท่านั้นเองครับคุณผู้ชม โอ้โหพอให้อาหารแกะเสร็จเนี่ยเริ่มเหนื่อยไหมครับนี่ถ้าเหนื่อยแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมให้น้องยิมเนี่ยนะฮะพาคุณผู้ชมไปลองลิ้มชิมรสอาหารกับร้านอาหารในฟาร์มแกะฮักยูกันครับ เป็นยังไงล่ะครับเมนูอาหารแต่ละอย่างที่น้องยิมพามาชิมในวันนี้ ขอบอกเลยนะครับบอกตรงนะครับว่ารายการตีตั๋วเที่ยวไทยเนี่ยขอการันตีความอร่อยเลยล่ะครับ
เป็นจะได้กันพ้องครับเพื่อนๆสำหรับการมาแอ่วตี้จังหวัดลำปางเตื้อนี้ครับ เพื่อนๆม่วนก่อครับ แล้วก็หากถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับ ตี้ใค่มานะครับ ผมบอกเลยครับ หื้อมาครับ จังหวัดลำปางตี้นี้ครับ ม่วนแต๊ๆ ครับ สำหรับวันนี้นะครับ เวลาของผมได้หมดลงแล้ว ผมต้องขอตัวไปก่อนเด้อ สวัสดีครับ